สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆค่ะ คลิปนี้ทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ช่องยายวันพาส่องเลขเป็นช่องแบ่งปันตัวเลขแบ่งปันแนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเนาะค่ะ เด็กใดเด็ด เด็กใดแม่น แอดท่านใดแม่น แอดท่านใดเข้าบ่อยเข้าดุยายวันก็สินำมาให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชม ได้พิจารณากันค่ะพี่น้องค่ะ ขออนุญาตเจ้าของข้อมูลทุกๆท่านด้วยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องยายวันพาส่องเลขนำเด้อค่ะพี่น้องค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็สิได้นำแนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลมาฝากเพื่อนๆอีกคือเก่าค่ะ งวดประจำวันที่ 16 เดือน 5 ปี 64 สำหรับคลิปเจ้าแรกเนาะค่ะ เป็นเลขวิ่งของแอดหนุ่ม แล้วก็แอดต้า แล้วก็แอดหน้า แอดหนุ่มนี่วิ่ง 9 แอดต้าวิ่ง 1 แอดหน้าวิ่ง 4 กับ 5 เขาก็จับใส่กันเลยค่ะ 914 915 ค่ะพี่น้องค่ะ แอดหนุ่มนี่ก็เข้าบ่อยเข้าดูค่ะพี่น้องค่ะ งวดที่แล้วนี่หลุดเนาะค่ะ งวดนี้เอาใหม่ค่ะ แอดหนุ่มนี่เข้ามามันห้าหกงวดแล้วบ่ค่ะ สำหรับเด็กวิ่งเพิ่นเนาะค่ะ แอดต้านี่ก็เข้าบ่อยค่ะพี่น้องค่ะ แอดหน้านี่งวดที่แล้วก็เข้าค่ะ งวดนี้ก็เลยมาจับมัดใส่กันค่ะ ขอบคุณเจ้าของข้อมูลนำเนาะค่ะ สำหรับท่านต่อไปนี่เป็นเลขวิ่งค่ะพี่น้องค่ะ เลขวิ่งของแอด KE กับแอดบ้านสร้างฝันค่ะพี่น้องค่ะ บ้านสร้างฝันนี่ให้วิ่ง 1 กับ 8 แอด KE นี่ให้วิ่ง 5 จับใส่กันก็เป็น 51 กับ 58 แต่ว่า 58 นี่รู้สึกว่าลอตเตอรี่นี่หมดเกลี้ยงแล้วค่ะพี่น้องค่ะ แม่นสิมีก็แพงมากเลย โปรดใช้วิจารณญาณเด้อค่ะพี่น้องเด้อ มันดังมาก ดังเกินพิกัดแล้ว 58 นี่ค่ะพี่น้องค่ะ อันนี้เป็นงวดที่แล้วค่ะพี่น้อง งวดที่ผ่านมาเข้า 18 ค่ะ งวดนี้ก็เลยเอามาฝากมาตอนมาแบ่งปันให้เพื่อนๆได้เบิ่งได้ชมกันค่ะพี่น้องค่ะ ต่อไปเป็นของมาตามสัญญา แอดมาตามสัญญานี่ค่ะพี่น้องค่ะ เพิ่นให้งวดที่ผ่านมาก็เข้าทั้งล่างทั้งบนเลยเด้อค่ะพี่น้อง วันนี้สูตรปราบเซียนเพิ่นล่างตรงๆ ไปกลับว่าซั่น 40 45 47 90 95 97 เน้นๆ หนักๆ อ่ะ 90 97 เพิ่นว่างวดที่แล้วก็เข้า 18 นะคะพี่น้องค่ะ สำหรับเลขล่างเพิ่น เดี๋ยวสิเอาเลขบนมาให้เบิ่งให้ชมอีกค่ะพี่น้อง ของเพิ่นนี่งวดที่แล้วเข้าทั้งล่างทั้งบน งวดนี้ก็ตามต่อค่ะ มาตามสัญญา ขอบคุณเจ้าของข้อมูลทุกท่านทุกแอดเด้อ ขออนุญาตนำมาแบ่งปันให้เพื่อนๆ ได้เบิ่งได้ชมกันค่ะพี่น้องค่ะ เบิ่งตัวเลขแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดซับสไครบ์เป็นกำลังใจให้ยายวันพาส่องเลขนำเลยเด้อค่ะ โชคดีร่ำรวยถูกหวยรางวัลที่ 1 นะคะ สวัสดีค่ะ